ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
จังหวัดนครนายก คณะกรรมการมูลนิธิศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดนครนายก และพระพุทธมงคลนครนายกได้ส่งมอบเครื่องกระตุกหัวใจด้วยไฟฟ้า ชนิดมีจอภาพพร้อมระบบกระตุกหัวใจแบบกึ่งอัตโนมัติ ให้แก่โรงพยาบาลองครักษ์เพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ ที่ลานอเนกประสงค์ชั้นล่างอาคาร 2 ชั้นศาลากลางจังหวัดนครนายก นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกได้เป็นประธานในพิธีลงนามในความร่วมมือระหว่างจังหวัดนครนายกและหน่วยงานทางการแพทย์โรงพยาบาลองครักษ์ โดยนายแพทย์สายัณห์ เรืองกิตติกุลร่วมลงนาม โดยมีคณะกรรมการมูลนิธิศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดนครนายก และพระพุทธมงคลนครนายก นางสาวศรีสุรางค์ ดวงประเสริฐ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครนายก หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมในพิธีส่งมอบเครื่องกระตุกหัวใจด้วยไฟฟ้า ชนิดมีจอภาพพร้อมระบบกระตุกหัวใจแบบกึ่งอัตโนมัติ ระบบควบคุมการเต้นของหัวใจจากภายนอก ระบบวัดความดันโลหิตแบบภายนอก และวัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ผ่านลมหายใจจำนวน 1 เครื่อง มูลค่า 425,000 บาทถ้วน ให้แก่โรงพยาบาลองครักษ์ ตามโครงการสนับสนุนครุภัณฑ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดนครนายก ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด